สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวฮ่องเต้ให้ดูครับ จากฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีขอสุรินทร์ครับ รถคันนี้เป็น อาร์ ที ร้อยครับผมโครงสยามครับ ฮ่องเต้ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยครับผม ผ่อนแรงชาวนาอย่างเราไปได้เยอะเลยครับ นั่งสบายครับผม ไม่ต้องเดินตาม กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม วันนี้มาคาดนานะครับสามไร่ ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ ใครสนใจฮ่องเต้ก็ติดต่อเพจคนเฝ้าไร่ได้นะครับผม ของดี บอกต่อครับ